นะครับสวัสดีครับวันนี้เขยภูไทนะครับก็พาทุกคนมาดูบ้าน ทรงไทยโบราณนะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทรงไทยโบราณหรือเปล่านะครับแต่เป็นบ้าน ไม้ นะครับ ที่เป็นบ้านยกพื้นสูงนะครับ ราคาถูกนะครับ ตัวบ้านนะครับ จะเป็น เสาไม้ ทั้งหมดนะครับ สาม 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 สิบสองต้นนะครับ ช่องนี้กับช่องนี้จะช่องละสามนะครับ นี่ก็จะสามเหมือนกัน จะเป็นด้านข้างนี้นะครับมานี่จะเป็น ระยะ ที่เก้าเมตรนะครับ และตรงด้าน กว้างด้านหน้า นี่นะครับด้านกว้างด้านหน้านี่จะเป็น หกเมตรนะครับ ก็เท่ากับว่า กว้างหก ยาวลึกลงไปนี่คือเก้านะครับ จะมีห้องด้านในอยู่อยู่ที่หนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ จะเป็นห้อง เอ่อกว้าง กว้างน่าจะกว้างสามนะครับตัวห้องกว้างสามยาวหก จะกั้นเป็นหนึ่งห้องนะครับกั้น ด้านนอกนี่ก็จะเป็นชานบ้านและระเบียง ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวราคาจะแจ้งท้ายคลิปนะครับ ไปครับไปดูบ้านกันครับ นะครับทางขึ้นบ้านนะครับก็จะเป็นบันไดไม้ เป็นไม้ขนาดใหญ่และหนา นี่นะครับดูมือผมนะครับ มันคงแน่นหนา นี่คือ ความหนาของไม้นะครับ บันไดแข็งแรงนะครับ ใหญ่ บันไดไม้ใหญ่ และหนาแข็งแรงมาก สวยงามนะครับ บันไดเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่นะครับด้านบน นี่ก็จะเป็นด้านบนของตัวบ้านนะครับ กว้างหกยาวเก้านะครับนี่ ตรงด้านระเบียงก็จะมี ที่นั่งเล่นนะครับ ที่นั่งเล่นของระเบียงบ้านนะครับจะเป็น ประมาณนี้เลยนะครับ หกเมตร นี่ก็จะเป็นตัวบ้านที่เราขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องกั้นเข้าไปด้านใน ไปครับไปดูด้านในกันครับ อ่าเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เจ้าของ บ้านเขาก็จะ อ่ากั้นด้วย เขาเรียกว่าอะไรครับนี่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่จะเป็นเหมือน ไม้ไผ่ ที่เขาสานแล้วก็ น่าจะมีเครื่อง ที่เขาอัดกับไม้อัดนะครับ เป็นไม้ไผ่สานอัดกับไม้อัด มาบุกั้นห้องไว้ ด้านในให้เป็นสองห้องนะครับ ตัวห้องจะกว้างนะครับ ก็ พออยู่นะครับกว้าง กว้างขวาง กันห้องครึ่งต่อครึ่งเลย สามคูณสาม สอง สอง สองช่องก็จะเป็น หกนะครับ นี่นะครับ ขนาดห้องก็จะประมาณนี้นะครับ หลังคาจะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับแล้วก็มีฉนวนติดเรียบร้อย เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูนะครับ นี่นี่นะครับหลังคา หลังคาบ้านก็ประมาณนี้นะครับผมก็ รีวิวไม่เก่งนะครับกับบ้านเรื่องบ้านนะครับแต่ก็พาทุกคนนะครับ มาชมบ้านไม้ราคาถูก มาชมบ้านไม้ราคาถูกโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะครับนี่นะครับตัว ด้านนอกของบ้านนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ หกเมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปสาม สามคูณหกครับ กันด้วยนี่ครับ กันด้วยไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่จักสานแล้วก็ อัดเป็นเหมือนไม้อัด <coughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรครับตัวนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ก็เป็น ลวดลายที่สวยดี ลมผ่านได้ดีนะครับ บ้านก็ประมาณนี้นะครับ กว้างหก ตัวหน้าบ้านนะครับกว้างกว้างหกเมตรนะครับ กว้างหก แล้วก็ยาวเข้าไปรวมระเบียงตรงนี้นะครับ ยาวไปนู่นเก้านะครับ นี่นะครับดูงานงานไม้นะครับ ตรงระเบียงที่นั่งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆคิดว่าราคาเท่าไหร่ครับบ้านหลังนี้ นี่นะครับ นี่ครับพื้นบันไดทางขึ้นบ้านนะครับใหญ่ น่าจะ โอ้โหน่าจะสามสิบเซนเลยนะครับหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ยาวก็นะ ยาวก็น่าจะเกือบประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แต่ความกว้างนี่น่าจะหนึ่งไม้บรรทัด อ่าเจ้าของบ้านไปตูบ บ้านสวยงามนะครับ ถูกไหมเจ้าของบ้านมาแล้ว โอเค นี่นะครับเจ้าของบ้านก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับตัวบ้านก็ประมาณนี้นะครับ บ้านนี่กว้างกว้างหกเมตรยาวเก้าบ่ครับ
เออ ครับ เออ หก สี่ ห้าละสองไม่ใช่ อ๋อเก้าครับ
เอาเก้าเก้าเมตรนะครับ กว้างหกนะครับยาววันนี้เก้านี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านสวน
ตรงไอ้หน่อย
สวยงามมากๆนะครับ
ข่อยว่าข่อยมาเบิ่งบ้านเจ้า
คุณน้าเบสซิตเมื่อจักบาทครับถ้าบรวมของน้ำเฉพาะตัวบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ ก็น่าจะประมาณไอ้ สองแสนห้า
สองแสนห้า
ครับ
ก็ถือว่าหลังใหญ่นะครับเนาะ
ใช่เออ ผมว่า
งาม
เออ โอ้ก็เขาเขียนแบบให้เขาแต่หลังไงแต่ซ้ำนี่
แม่นครับ ตอนผมมาเบิ่งแรกๆผมมาเบิ่งกับอ้ายผมมาเบิ่งเออ
เออ
ตอนท่านได้เป็นตัวเฮือนเบิ่งขึ้นยังน้อยอยู่พอแต่
ราคามันบ่
เห็ดหลังคงหลังคาติดฝาบ้านมีระวงระเบียงบันไดเรียบร้อยงามเลย
เพราะผมก็เห็นสร้างเพิ่นเฮ็ด อันไอ้อยู่สวน
คานกับเป็นคานคู่นะ
ผมนี่อันนี้เพิ่นก็ได้เอาเกลือใส่เพิ่นว่าโอ้ยมัน ว่ามาดอกพอใส่เกลือก็ได้โดนขึ้นมา เห็นพวกป้าป่าเขามาเบิ่ง อันนี้ล่ะว่า สร้างป้าป่า อันนี้มันโทษหาเลยเหรอมันว่า
นี่นะครับตัวบ้านนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ เขยภูไทเขาวงด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะในของแม่